คาดว่าช่วงวันมาฆบูชานะคะก็จะมีเม็ดเงินสะพัดการจับจ่ายใช้สอยในวันมาฆบูชา เคยทำสถิติสูงสุดไว้ถึง สามพัน ล้านบาทค่ะ
สำหรับวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็ตรงกับวันศุกร์คาดว่าจะกระตุ้นการใช้จ่ายได้มากขึ้น โดยจะมีเม็ดเงินสะพัดเกือบ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดสอง จากปีก่อน และเป็นตัวเลขสูงสุดในรอบ หก ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คาดว่าการจับจ่ายใช้สอยในวันมาฆบูชาและวันวาเลนไทน์รวมกันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ถึงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ค่ะ
ประกอบกับการจัดกิจกรรมกระตุ้นการใช้จ่ายของทั้งภาครัฐและเอกชน เช่นงานแสดงสินค้าที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกที่จัดงาน Thai Brand Show รวมของขวัญในเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะมาถึง เป็นสินค้าส่งออกคุณภาพมาตรฐาน ลดราคาพิเศษสูงสุดร้อยละแปดสิบ ในวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอบรับสัญญาณพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชน ตั้งแต่วันลอยกระทง วันปีใหม่ วันตรุษจีน เรื่อยมาจนถึงวันมาฆบูชาและวันวาเลนไทน์ค่ะ